จะบอกท่านว่าเราจะไปถวายให้กับกรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะมอบให้กับชาวนาที่ ท่านมี ภารกิจที่ขอไว้นะทุกจังหวัดนะทุกส่วนภูมิภาคทุกโตเลยน่าสงสารนะเราถ่ายท่านมานะเมื่อก่อนท่านทำนาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเราจะต้องถ่ายที่นานะครับ ให้ เขา รอบจากโรงภาคท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะยกอุโบสถวันนี้นะ สามเมตรเจ็ดสิบ ขณะนี้ยกขึ้นมาได้เจ็ดสิบแล้วครับเหลืออีกสามเมตรนะก็จะเสร็จภายในวันสองวันนี้ ครับก็ขอขอบใจ คณะ ที่ยกโบสถ์นะก็เราก็ไม่รู้จักชื่อบริษัทอะไรนะไม่ได้ขอมาแจ้งไว้นะครับ ครับขอเชิญนะครับ
เดี๋ยวให้ประธานเดินออกหน้าคุณพี่ขา
ครับครับก็ประธานเดินออกหน้านะครับเออแล้วก็เรา ผู้ใจบุญก็เดินตามถัดไปนะพวงประกอบดอกไม้ให้รอบอุโบสถของวัดบ้านทุ่งเสรีนะครับ ครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพระครู นะแล้วหลวงพ่อเสนอครับมามากมายวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันยกอุโบสถทำบุญมากก็ได้บุญน้อยก็ได้ได้บุญเหมือนกันนะครับได้บุญเหมือนกันแล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะวันนี้ก็จะมีงานวันนี้ทั้งวันพรุ่งนี้อีกนะครับยกโบสถ์ไปจนกว่าจะได้สามเมตรเจ็ดสิบนะครับ เอ่อเพราะว่าประเดี๋ยวก็ จะมีการ ทำบุญเลี้ยงพระนะเดี๋ยวพระเพลนะเดี๋ยวมาร่วมกัน ทำบุญเลี้ยงพระ ขอเชิญคุณโตนะเป็นพิธีกรต่อไป
รถแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งกรุณาเลื่อนรถนี้นะครับรถข้างในรถในช่างจะออก อ่าวันดีครับป๋าเทวีบุญศรีหาเชิญในนะป๋า เวียนโบสถ์สามรอบมือมือถือพวงมาลัยมามาหรือเปล่า ป๋าป๋ามีพวงมาลัยมาบ้างไหมป๋าเดี๋ยวป๋าโปรยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ เศรษฐีพันล้านนะฮะเนี่ยรูปแบบเหมือนกับ ตัวอย่างนี้เลยนะหล่อแล้วก็มี สี่เสียนนะนั่งสะดุ้งมารขอพร นะนั่งสะดุ้งมารขอพรนะขอเชิญข้างในเลยครับท่าน ไปเลยครับไปเลยครับข้างในเลยครับ
มาเชิญเข้ามาข้างในค่ะ เอาเวียนโบสถ์กันหน่อย
ถ้าท่านอยากจะได้เศรษฐีพันล้านเก้านิ้ว เศรษฐีพันล้านเก้านิ้วก็ ขอเชิญจับจองได้กอง การนะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะต่อหนึ่งองค์ แล้วหลังจากนั้นแล้ว มารับของที่ หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ
สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงพบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต
ก็ มีที่ คับแคบไปหน่อยนะเวลาไม่มี งานก็ที่กว้างขวางมีงานก็คับแคบก็ขออภัยด้วยนะท่านที่ตั้งใจมาร่วม ทำบุญทำกุศลนะครับ ครับแล้วก็มีรูป หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อท่านใช้วาจาสินะสวยงามเป็นหุ่นขี้ผึ้งผมด้วยจีวรจริงนะอยู่กองเรือการนี่ ท่านที่อยากจะได้ไว้ ครอบครองและบูชาก็ขอเชิญนะ ขอเชิญมาจับจองได้นะ
พอรอบที่สามให้
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะหุ่นขี้ผึ้ง
รอบที่สองแล้วนะครับภาวนาว่าธัมโมนะครับ
แล้วก็ หลวงพ่อ
ภาวนาไปด้วยจิตอธิษฐานดีๆนะครับ
ทวด วัดช่างให้นะ
เอาบุญกุศลในวันนี้
นั่งอยู่
เป็นวันดีมากถือว่าเป็นวันมหาฤกษ์
บน เก้าอี้
นะครับเป็นวันมหาฤกษ์มหาชัยวันนี้เป็นวันฉัตรมงคลนะครับซึ่งเป็นวันที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรา
สวยงามมากนะหน้าตักห้านิ้ว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขอเชิญสั่งจองได้นะเพราะหุ่นขี้ผึ้งนี่
ได้ฉลองราชสมบัตินะครับถือว่าเป็นวันดีนาวันที่ห้า
เราจะต้องจองแล้วเราจะต้องไป ทำแล้วก็
นะครับเดือนห้า
ให้ท่านที่สั่งจองเอาไปได้เลยนะครับนะ
ห้าเข้า ตรงกับวันเสาร์แล้วก็พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าซึ่งหายากนะครับเป็นมงคลที่ดีจิตใจเราบริสุทธิ์ในพุทธศาสนา ขอบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลวงพ่อ นะครับ อะไร
ในการบุญกุศลครั้งนี้ขอให้ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายบุคคลที่เป็นครอบครัว ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนในร่างกายให้แข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วรอบที่สามนะครับ นาว่าสังโฆนะครับหมายถึงพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระสาวกของพระเจ้าซึ่งมาดำเนินการต่อพุทธศาสนา มาบวชในวัดวาอารามเพื่อเจริญจิตภาวนาถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า